สวัสดีครับผมช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้มาดูงานตัวนี้ครับผมเป็น macbook Air นะครับ ตัวนี้เป็น 13 นิ้วนะครับ ปี 2015 อาการที่ เจอนะครับผมก็คือมันเปิดไม่ติดนะครับ ก็อาการเปิดไม่ติด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับผม ก็ ดูจากเดสก์ท็อปนะ อันนี้นะครับผมเป็นตัวบอร์ดวิวนะครับของตัวเมนบอร์ด Mac Air ตัวนี้นะ ที่ผมเจอปัญหานะครับผมก็ คือตรงนี้นะครับ กระแสเนี่ยตอนแรกมันประมาณสัก 0.2 นะครับ แล้วก็ ตัวชุดนะครับที่เป็นตัว All_SYS ตัวนี้นะครับ All_SYS ขา 4 เนี่ย เหมือนไม่ทำงานนะครับผม พอ เจอว่าไม่ทำงานเนี่ยผมก็เปลี่ยนตัว FET ตัวนี้นะครับ ตัว FET ตัวนี้ ผมก็เลยเปลี่ยนตัว FET ตัวนี้นะครับ FET ตัว Q8150 นะครับผม แล้วไอตัวไฟ All_SYS ก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องถึงได้เปิดติดนะครับผม ก็เดี๋ยวสรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อาการไฟ 0.2 เนี่ยส่วนมากไฟพวก 5 โวลต์ 3 โวลต์ ไฟ 8.6 มันมาหมดแล้วนะครับ ก็ไปดูในชุดของตัวแรม ไฟแรมก็มาแล้วนะครับผม ก็ไล่มาเรื่อยๆจนมาเจอตรงเนี้ยนะครับ ตัว All_SYS ที่ไม่ทำงานผมก็เลยแก้ไขก็คือเปลี่ยนตัว FET ตรงนี้แล้วก็มาเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องนะครับผม แล้วก็เอามาประกอบ เข้ากับตัว body นะครับ เฮ้ยเปรมมัน ได้แล้ว ตัวไฟ1โวลต์แบบเป้บอกจริง จบเลย
จบเลยใช่ไหมพี่ ตัวอะไรมันช็อตกัน
จบเลย
IC เหรอ
ไม่อะเฟด
อืม
มันไม่จ่าย
จบเลย ตอนแรกแล้วผมไม่ได้มานี่พี่เป้บอกให้ลองวิ่งไปเอาตัวนี้จากยูเนียนมาทำ
อืม ไม่งั้นจบแล้ว
มาออฟฟิศซะก่อน
สวัสดีครับคุณนิว วันนี้จบงาน Mac Air ได้อีกหนึ่งตัวครับ ไฟ All_SYS ไม่ออกตามหลักสูตรเลยครับผม ขอบคุณคุณนิวมากนะครับผมที่ช่วยคอมเมนต์ให้นะขอบคุณมากๆเลยครับ ครับผม ใช่ครับผม เหงานิดนึง อาทิตย์หน้าช่างเป้ก็น่าจะกลับมาได้แล้วครับ น่าจะดีขึ้นนะ ใช่ครับผมโดยประมาณครับคุณนิว มาแล้วติดแล้วเปม
โอ้ยทำไมมัน อ่ะเรียบร้อย
มาแล้ว
<laughs> ทั้งวันเลย
โอ้ยจบได้ก็สุดยอดแล้ว โสส่งข่าวบอกเป้เลยโหขนาดเป้ไม่อยู่นี่ยังจบได้ตกลงเป็น IC ตัวนั้นเหรอ IC
ใช่ครับ
3โวลต์5โวลต์น่ะเหรอ3โวลต์เหรอ
เป็น3.3โวลต์ครับ
โอ้โหไอเปรมจบงานแล้วครับคุณนิว
มันเป็น IC ที่คุมที่เป้บอกมันคุมที่แบบพวกชุดชาร์จพวกไฟเข้าอะไรเงี้ยครับ
เปรมจบงาน Surface แล้ว
ต้องสั่งเพิ่มแล้วพี่เหลือตัวเดียวแล้ว <laughs> ตัวนี้ต้องสั่งเพิ่มแล้วพี่เหลือตัวเดียว
อะไรนะ เฮ้ยเอาลิงก์มาเดี๋ยวลิงก์มา
ได้ครับ
เลยสั่งเพิ่มเลยใช้ได้เลย ตัวไม่ดีทิ้งไปเลยนะ
ได้ครับ
จะได้ไม่ปนกัน
ทิ้งไปเลยมันลงนะครับ
นี่ครับผม ใช้ได้ครับผม นี่นะครับ ก็การแก้ไขก็ตามที่รีวิวไว้นะครับผม โอเคนะครับวันนี้ผมช่างฮาร์ทก็ขอขอบคุณมากเลยขอบคุณคุณนิวมากนะครับก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านมี6สาขานะครับมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคนะครับ แล้วก็ถ้า ใครมีคำถามอะไรก็ได้เลยนะครับผมสอบถามเข้ามาได้ครับผม ก็ใช่ครับกระจายทำได้หลายคนดีครับ ใช่ครับก็ช่วยๆกันครับผม โอเคนะครับวันนี้ผมขอบคุณมากนะครับคุณนิวเอาไว้เจอกันใหม่นะลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ